สวัสดีครับ อยู่กับช่างต้นอีกเช่นเคยครับ มารีวิวดูคันนี้กันหน่อยครับ เครื่องวางแล้วครับเนี่ยตัวนี้ เป็นเครื่อง ZT155 ครับผม พวงมาลัย power ครับคันนี้ พวงมาลัย power สายพานขับ3เส้นครับ ก็ วินล่างไว้7นิ้วครับ วินบนก็4นิ้วครึ่ง นี่ครับ แจ๋วเลย ตัวนี้เป็นไม่ถึงนี่นะครับตัดขอบตัดนี้กันนี่เป็น ห่วงหลังครับ รถใช้ในโรงงานหรือเปล่าอะไรก็ไม่ลืมไปแล้ว ไม่มีฝาท้ายไม่มีฝาข้างครับ เรียบๆไปเลยโลนๆไปเลย นี่ ประมาณนี้ครับ ก็ลูกค้าสั่งแค่นี้ฮะ แหนบอัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเพลากลางยังเอ้ยเพลากลางมีแล้วครับโอ้มีแล้วนี่หว่า เอ้าช่างจ่อยทำสายไฟอยู่ครับเนี่ย สายไฟเสร็จก็น่าจะขับได้ครับ ลมเบรกน้ำมันคลัตช์อะไรก็ไล่เรียบร้อยแล้ว นี่ ดูชุดแหนบดูชุดแหนบ มีเหล็ก นี่ช่างทำไมเหล็ก หนีบไว้ให้ด้วยครับแจ๋วเลย เนี่ยแบบนี้ นี่ ปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแผ่นนะอะไรแต่ตัวเนี้ย หุ้มไปเลยครับหุ้มแหนบเลย ไม่ขยับแน่ๆดูสองข้างเลย แจ๋ว นี่ช่วงล่างครับ ย้อนแสงนิดหน่อยครับ นี่ เท่ โอ้โหยาง เนี่ย แจ่มเลยครับ ทรงเนี้ยสวย กำลังฮิตเลยครับเดี๋ยวนี้ อู่ก็สั่งมาใส่ให้ทุกคันครับ ก็นี่ครับสายไฟ ที่ใช้ ก็ช่างใจจะเอามาวางแล้วก็ พันตรงนั้นเลย ไม่ได้พันไว้ครับ นี่พวกฟิวพวกอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ครับ ก็ เกือบเสร็จแล้วแหละช่างบอกว่าเกือบเสร็จแล้วสายไฟ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีลูกเตะครับ เนาะ มีลาบวัวเหรอ ถ้าได้ยินว่าลาบวัวจะรีบไปเลย นี่ แจ๋ว ก็ได้ชาร์จ power จะใช้สายพานเส้นเดียวกันครับอันนี้ ลองที่สีนี่ ตัวนี้ก็ไว้ติดแตรครับ แต่คันนั้นน่ะ <laughs> แตรลมอย่างเท่ แต่ยังไม่มีสายครับเดี๋ยวถ้ามีสายเราจะ บีบสามช่าให้ดูครับ โอ้นี่รถวัด ก็มาติดตั้ง power ครับไม่รู้ติดตั้งหรือยังช่างก็ติดตั้งแล้วมั้ง เดี๋ยวเปิดดูหน่อย โอ้ ยังไม่ติด power กับตรงนี้แต่ติดไอ้ตรง คอพวงมาลัยนั้นเปลี่ยนแล้วครับแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ เป็นเครื่อง ET 11แรงครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ